สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มีรถ 4 ประตูเกียร์ออโต้แท้ เครื่อง D4D 2.5 สุดประหยัดมาฝากกันครับ Toyota Sport Cruiser D4D 2.5E 2WD เกียร์ออโต้ ปี 2004 เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่ม ช่วงล่างแน่น ภายในเรียบร้อย รถใช้งานได้ปกติ รถอยู่ที่อำเภอเมือง นครราชสีมา ภาษีต่อถึงปี 2569 ขายสดเพียง 159,000 บาท สนใจติดต่อ 082 372 7828 เจ้าของเขาลงข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ให้ไว้ ใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถแวะไปดูไปลองได้เลย ว่ารถตรงตามประกาศหรือไม่ และที่สำคัญห้ามโอนมัดจำใด ๆ ก่อนนะครับ ช่องของเราเป็นห่วงทุกท่าน ซื้อขายกันหน้ารถ จ่ายจริง ทดลองจริงครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ